จัดอันดับ 8 เมนูเด็ดห้ามพลาด
แบบคัดมาให้แล้ว
เมื่อมาทานร้านฟ้าปลาทานก๋วยเตี๋ยวปลาสดขึ้นห้าง
ที่เป็นกระแสที่สุดในตอนนี้
ใครจะไป save คลิปนี้ด้วยหรรษาพาซิ่งรีวิวจนหัวด่าวันนี้ก็พามาซิ่งที่ร้านฟ้าปลาทานสาขาใหม่ล่าสุดที่พารากอนนะคะ
ฟ้า สา แกสาขานี้อยู่ในโซนใหม่อิตาลี
สวยมาก
นอกจากจะสวยคนก็คือล้นไม่ไหว
แล้วใครที่งงไม่รู้ว่าจะกินอะไร
คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุป 8 เมนูเด็ดให้
มาถึงก็ต้องจิบชาร้อนๆกันก่อน
และเมนูแรกก็คือข้าวต้มสามทั้งปลาจระเม็ดทองปลากระพงคือน้ำจิ้มเด็ดมาก
ปลา ปลาเก๋า แล้ว ไปต่อกันที่ต้มยำเส้นปลา
ตัวเส้นปลาคือหนุบเด้งมากขึ้นในชามเครื่องแน่นสุดๆเมนูที่3 ขอยกให้เส้นเล็กเย็นตาโฟต้มยำแห้งเครื่องไม่ไหว
แล้ว เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินแป้งนะคะ 3 ครบ แล้วถ้าใครเป็นสายหอยนางรม
ห้ามพลาดข้าวต้มแห้งหอยนางรม
แนะนำให้ add on หมูสับกับเครื่องใน
ฟาดน้ำจิ้มเข้าไปหอยต้องถูกใจสิ่งนี้
ไป เมนูที่ 5 ที่แนะนำคือหมูบะช่อนะคะ
ก็ หมูอย่างแน่น
รสชาติก็คือทำถึงสุดไปต่อกันที่งานทอด
ไป ฟองเต้าหู้ทอดอันนี้โคตรเด็ด
หรือจะเป็นปลาทอดก็ห้ามพลาดเด็ดขาด
ปิดท้ายด้วยขนมปังนึ่งสังขยา
แย่อร่อยมาก
ใครที่ยังไม่เคยลอง
ห้ามพลาดเด็ดอย่าลืมไปซิ่งกันนะ
ค่ะ